ไปแล้ว มื้อนี้มานาเด้อ มื้อนี้มานา มานานะคะ มาเบิ่งนา งัวเข้าคอกแล้ว ปานนั้นว่างัวบ่ทันเข้าคอก เอ้ย เอางัวเข้าคอกตะเว็นคัก งึดหลาย พู้น ขี้ตั๋วดีคัก ไปฟังเขียดตานาฮ้องดู พู้นน่ะ เห็นบ่น้ำ จับแอก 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 เขียดตานามันฮ้อง ฮ้องจับแอก จับแอก จับแอก เฮ้ย เห็นบ่ มีฮอดเสียงเพลงเด้ออยู่ทุ่งนี่ เสียงเพลงก็มีเด้อ น้ำเด้อนี่เด้อ น้ำ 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 มีน้ำเด้อนี่ น้ำ เห็นบ่พู้นน้ำ เอ้ย เต็มไฮ่นาพู้นเด้อพี่น้อง ตะกร้าเด้อนี่ ไว้แต่ตกกล้า น้ำแต่ตกกล้านี่ เขียดตานาฮ้อง จับแอก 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 อันนี้มันน้ำงัวนี่ คือกะละมังนี่ คันแท้สิเป็นโศกตัวนี้แหม พู้นน่ะ มันสิขาดอัดบ่อยู่เดะนี่ เป็นโศกใหญ่ปานนี้ คนบ่ท่อใส่แหม เซาะตะกร้านั่นแหล้ว ให้มันขาดลงไปนี่ เป็นโศก พาพังลงนี่ซะละ หัวรถละ น่ะ ยินบ่ จับแอก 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 หน้าไฮ่นั่นน่ะ น่าสิอัดไว้ให้มันอยู่ ใส่ตะกร้า พู้นน่ะ น้ำเด้ มีน้ำเด้ พู้น เหลี่ยมพาบๆ อยู่ โอ้ย ดีใจเด้อบัดนี้ บัดนี้สิ <coughs> อันนี้ก็รั่วอีกแล้ว เอารถบ่มาขุด โอ้ย คนจั่งใดคือจืดแท้ มันสิอันขาดอยู่เดี๋ยวนี้ตัวนี้ คันแท้รั่วก็บ่มาอัด หัวเป็นแถวโลด งึดหลาย จั่งใด พู้นเห็นบ่ แจ๊บแอกแจ๊บแอก บรรยากาศดีคักแท้เด้พี่น้อง บรรยากาศดี ตกหลุมเด้บัดนี้ จั่งใดสิว่าตกหลุม มานาก็บ่มาอัดกันแท้ <laughs> คนจั่งใดคือเป็นจั่งซั้น <laughs> ของน้ำจับ น้ำหม้อห้องตีนตัวนี้ ของน้ำจับ ปานนั้นว่ามาสะฝุ่นบ่สะเด้ สะก็บ่แล้ว งึดหลาย เห็นบ่ จับแอกจับแอก นี่ละนา นาอีสานละค่ะนี่ ไปทางพี้ ม่วนแท้ที่ออกมานาก็ได้ เอาปิด เลาะนา พาไปเลาะนาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเลาะนา หญ้า หญ้าเทิงโนนก็หลาย หญ้าเทิงโนน โนนนี่หญ้าเกิดงาม หม่องงัวกิน หม่องนี้เลี้ยงงัวนี่ เดินเข้าไปป่ายาง เลี้ยงงัว งัว 10 โต เป็นป่ายางนี่ หญ้า เตาถ่านพร้อม เผาถ่าน ป่ายาง ฝนสิตกอีกแล้ว เห็นบ่พี่น้อง แหล่มาอีกแล้ว แหล่มาอีกแล้ว ฝนสิตกเห็นบ่ พุ้นฟ้าแหล่ๆ ค่ำมาจักหน่อยนี่ก็ตกอีกซั่นตั๊ว ฝนตกใส่หญ้า บึดเดียวเกิด งามงาม มีน้ำสู่ไฮ่อยู่ตั๊ว ตกอีกมื้อแลงนี่ เต็มอัด คนบ่อัดไว้มันเลยว่าเต็มอัด <laughs> ย้านแต่งัวบ่ได้กินหญ้า บ่อัดไว้ เบิ่งดูน้ำดิ น้ำขี้ฝุ่น พุ้นน่ะ น้ำ น้ำเต็มไฮ่นา แมงดาบ่มีบ่น้อ หาแมงดากันนะ แต่เก่ามันไข่โลดที่แมงดานี่ คันมีน้ำจั่งซี้ อ้าว มีเห็ดแทดตัวนี้แหม เห็นไหมพี่น้อง เห็ดแทดไหม ขาวๆ นี่ไหม เห็ดแทด มึงดู ว่ามันเอาน้อยนี่ เห็ดแทดไหม มีแต่ดอกงามๆ มึงเนี่ย หลายอยู่ตัวนี้แหม นี่เก็บเห็ดแทดตัวนี้ มื้อนี้ ย่างไปอีกกัน คันหลายสิเก็บเอาอยู่ <laughs> มื่นตกตมมื่นลงนี่ที่หัวโลดละวะ มื่นตกน้ำนี่ โอ้ หลายอีหลีเด้อนี่แหม โอ้ เก็บเห็ดแทดกันนะ เก็บเห็ดแทดกัน เก็บเห็ดแทดกัน เก็บเห็ดแทดกันพี่น้อง นี่เห็ดแทดนี่ เก็บเห็ดแทดกัน โอ้ย ออกมาท่งพอดี ได้เก็บเห็ดแทดเลย หลายอีหลีดิ นี่หม่องนี้แฮงหลายคัก ขาวออกลากนี่ เห็ดแทด นี่เห็ด เห็ด เห็ด นี่ เก็บเห็ดพร้อม เห็ดนี่ เห็ดแทด พามาเลาะเบิ่งนา น้ำ เห็นบ่น้ำ มีน้ำหลายเด้นี่ น้ำ น้ำ มีน้ำ มีน้ำทุกไฮ่อยู่ น้ำมันไฮ่นาคันแท้ มันบ่ได้ไถหุดเนาะ บ่ได้ไถหุดมันก็เลย บ่เหลียวเห็นน้ำ น้ำหลาย มันบ่ได้ไถ ก่อนสิมาไถนี่ข้อยก็ให้งัวกิน ให้งัวกินน้ำ เห็นบ่ น้ำนี่ มีแต่น้ำ จับแอก จับแอก เก็บกันนะ จับแอก จับแอก ยามแลงสิเฮาก็ไถนา เดี๋ยวนี้บ่ได้ไถแล้ว เก็บเห็ดกัน เห็ด เห็ดแทด โอ้ย แทด เห็ดแทด มีเห็ดพร้อมเด้อพี่น้อง มีน้ำ มีเห็ด พี้น้ำ ไฮ่นี่ก็มีที่น้ำ โอ้ ไฮ่นี่หลายเด้อเห็ดแหม เออ น้ำ น้ำหลายพร้อมพุ้น เก็บเห็ดกันนะ ย่างกายบ่ได้ตัวนี้ มดแดงไซกัดตัวนี้ <laughs> เก็บเห็ดกัน เห็ดคือหลายแท้ <laughs> เอ้ย เห็ดแทด เห็ดแทด เบิ่งดู เบิ่งน้ำดูนี่ น้ำนี่ มีแต่น้ำนี่ เห็ดก็หลาย สิขึ้นมาเก็บอยู่ <laughs> หลายอีหลีดิ ดู น้ำก็หลาย น้ำอยู่นี่ แต่ว่าเห็ดนาบ่ไถเลยบ่เห็น มีแต่ป่าเฟียง ป่าหญ้า น้ำนี่พี่น้อง นี่จั่งแม่นน้ำคัก น้ำ กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อ ฝากหน่อยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ น้ำนี่ ได้ยินบ่เสียงเขียดกะนา แก๊บแอก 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 ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ